ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda MSX 125 นะครับรถปี 60 นะครับรถคันนี้สวยนะครับสวยใสเลย นะครับ รถปี 60 นะรถใช้ไป 20,000 นิดๆครับ นี่ฮะตอนนี้เป็นล้อทองแล้วครับยางหน้าหลังสวยใหม่เลยนะครับ ภาษี 65 นะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอย2/2นะครับหมู่1นะครับอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับเงินสดกับเงินผ่อน คนละเรื่องกันนะครับคนละราคานะครับคันนี้ดาว 1,900 เท่านั้นนะครับ มีเงิน 1,900 ทำอะไรครับอ้าวก็มาดาวรถร้านนี้สิครับ เนี่ยฮะ 1,900 จบทุกอย่างใช้บัตรประชาชน1ใบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ขอให้มีงานมีการทำเท่านั้นเองจบครับดูเครื่องฮะ สวยครับ ดีครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวรายละเอียดการส่งนะครับเงินสดนะครับเงินสดกับเงินผ่อนไม่เหมือนกันนะครับ เงินสดลดได้เยอะนะครับรถใช้ไป 20,000 11 โลนะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับสนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 นะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นล้อทองแล้วนะครับผมสเตอร์หนาๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูรายละเอียดเราจะเขียนให้อย่างชัดเจนนะครับอ่านก่อนนะครับคุณลูกค้าโอเคครับ